สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นบทใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ผันวรรณยุกต์สนุกสนานนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องวรรณยุกต์กันค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการผันวรรณยุกต์หรือวรรณยุกต์เนี่ยคืออะไรนะคะ วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายที่ใส่ไว้เหนือคำแล้วทำให้เสียงและความหมายของคำนั้นเปลี่ยนไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะ ความหมายก็คือทำให้สิ่งของเคลื่อนที่ด้วยการยกแขนขึ้นสูงแล้วเอี้ยวตัว คืออะไรคะ อ่านว่าปาสะกดนะคะนักเรียน ปออาปา
ปา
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 ปาอ่ะคำว่าปานะคะ ก็คือจะเป็นเสียงสามัญนะคะ ปา ลาเราผันนะคะ ต่อไป ที่ที่มีต้นไม้ต่างๆขึ้นมาจำนวนมาก อ่านว่าอะไรคะ ป่า ปออาปา ไม้เอก ป่า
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 ป่านะคะ ป่านะคะ ก็จะเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกค่ะ ต่อไป พี่สาวของพ่อหรือแม่ค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ป้า ปออาปา ไม้โท ป้า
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 ป้า เห็นไหมคะ จะเป็นเสียง วรรณยุกต์โทค่ะ อ่า ทั้งสามคำจะมีความแตกต่างกันนะคะ เสียงจะแตกแตกต่างกัน อ่า ไปนะคะ วรรณยุกต์นะคะ เด็กๆ มีสี่รูปห้าเสียง อันดับแรกเลยนะคะ รูปวรรณยุกต์นะคะ ก็จะมีวรรณยุกต์ เอก โท ตรี จัตวา มีแค่สี่รูปนะคะ รูปเอก โท ตรี จัตวา ต่อไปค่ะ จะมีห้าเสียงนะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา มีห้าเสียงก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ จำไว้นะคะ เด็กๆ มีสี่รูปห้าเสียง เราต้องจำให้ได้นะลูกนะ เราจะใช้ในการ ผันวรรณยุกต์นะคะ อ่ะครูจะมีตัวอย่างคำให้นักเรียนดูด้วยนะคะ อ่ะคำแรกเลยค่ะอ่านว่าอะไรคะ ว่าง วออางอวางไม้เอกว่างมีรูปวรรณยุกต์อะไรคะวรรณยุกต์เอกอ่าเก่งมากเลยค่ะต่อไปคำที่สองค่ะคำว่าอะไรคะโน นอองอนองไม้โทโนมีรูปวรรณยุกต์อะไรคะวรรณยุกต์โท ต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะอ่านว่าอะไรคะตัวตออัวตัวไม้จัตวาตัวมีรูปวรรณยุกต์อะไรคะ วรรณยุกต์ตรี ต่อไปคำที่สี่อ่านว่าอะไรคะเป๋งปอเองอเปง เปงมาจัตวา เป๋งอ่ามีรูปวรรณยุกต์จัตวา นะคะเด็กๆทีนี้นะคะหลังจากที่ครูขวัญได้สอนเราไปในเรื่อง วรรณยุกต์เลยนะคะครูก็จะเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ สี่สิบเจ็ดค่ะอ่าเขียนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ตามที่กำหนดอย่างละสองคำนะคะก็จะมีคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกคำที่มีรูปวรรณยุกต์โท คำที่มีรูปวรรณยุกต์ตรีคำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ อย่างละสองคำนะคะเด็กๆโดยที่นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือ หลักภาษานะคะหน้าที่ห้าสิบสามและหน้าห้าสิบสี่นะคะ อ่า และก็ให้ฝึกอ่าน คำในหน้าที่ห้าสิบสี่ด้วยนะคะเด็กๆคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะนักเรียนลองฝึกออกเสียงนะลูกนะ อ่าทีนี้หลังจากที่ใครทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ